ทำดิแล้วแต่ว่ามันมันคราฟเก็บไม่ได้เว้ยมันต้องไปเอาไปสุ่มมันไปสุ่มกาชาอีป่าโคตรยากกว่าจะได้ครับถ้าใส่เกมสักเม็ดอะไรเนี่ยทีเรื่องหนึงเก้าร้อยชั่วโมงต้องมีเพชรเต็มอยู่เก้าเพชรต้องไปลงมอนเก็บเพชรนี่เหรอเออต้องไปลงมอนเก็บเพชรเก็บขึ้นต่วนมาแล้วก็แบบมามาคามามา มาต้มเกลือมาต้มเอาอ่ะมากาชาวเวกั๊แไเติมสีอะม,มันเกลือเลยเว้ยไม่มีเปอร์เซ็นต์บอกเลย้วยซัมอะคือแอตแทกเจมสองเต็มข้างเนี้ยมันเอาอยากที่สุดในเกมนะเว้ยขนาดไอเปิดสีอะไม่มีเปอร์เซ็นต์บอก Không ra, không? Đúng đấy Mày thua Thua mắt Thôi bắt rồi Thầy mẹ

ครไม่ยิงยิงกูได้คนข้างบนข้างบนเฮ้เลยกล่องกระสุนแต่ปักของจมแมพเยอะนะตามไม่ไปเจอ This one. Will lock Enemy counter UAV is active.

等等 Cái nam. điềm UAV Tại đâu Hàm

Hostiles dropping into the area. Watch the sky. Marking the rest of them. Wuma, Wuma, enemies here. Hostile counter UAV overhead. Move to the safe zone. And the here. In the area okay. Copy that UAV online and off the AO. you. Enemy UAV overhead. <coughs> UAV, enemy AO

Hunt them down. Only oh, on me. We've located <clears throat> hey, oh, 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 oh. the rest of them. Let's get enemy UAV active. Me me Enemy destroyed. Use your attack map to hunt down the rest of oh. them. here. ไอ้พ right mm ี่ใหแม่งกล่องระเบิดด้วยกล่องเกาะไม่ระเบิดชวยอก่องกระสุน Okay. Head to the safe zone now. Hostile UAV in the area. Enemy UAV overhead. หอมมึงอย่าเบียดกล่องกระตุน<อ>้นเป็ต้องไปไม่มต้องไปงงเล่นแค่นี้แหละเล่นแค่ไหนมีของกระตุนอยู่แล้วต,ต่อต่อแล้วปิดเจ็ดคน Die, you're not wrong. Thank you are not Resurgence has been deactivated. Cold this up. is the end game. Hey, hey. hey. is hey. oh. Advise you hey. load up now. Enemy in the area. <laughs> in the we over. Enemy UAV active. Okay. The เราต้องไปอยู่เขาที่มันอยู่มาเอออยู่เขาพืดนี่ก่อน แล้วค่อยไปเล่นตรงถนนนะรอเลยรอไปเล่นบนถนน เฮ้ยเข้ามาแล้วชิดแล้วนะสองคนไปหนึ่งสองคนสองคนหนึ่งสองคนสองคนทีหลดแป๊